บ่กล้าลุยมือแล้วค่ะแสบมือ ใส่ส้อมใส่ซ้อน ผักกับสลัดเนี่ยจ้ะ เรื่องไหนขนาด ครับ แซ่บบ่ <coughs> แซ่บบ่ขนม
แซ่บบ่
สวัสดีแม่ แม่คือดับเด้อ
หนึ่ง สอง
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
สวัสดีครับ
อันนั้น
หนึ่ง สอง สาม
สวัสดีค่ะ
คนแซ่บหลายวิญญาชีพ คนแซ่บมามุง
มันคนดำหรือกล้องดำกับพี่น้องค่ะ เดี๋ยวต้องปรับกล้องใหม่เนาะค่ะเนาะ
มากินน้ำกับสิบ
เออ คนน้อยกินเลย คนน้อยกินครบๆ กินอันนั้นค่ะ ขนม <laughs> สาวเดือนได้เลยล่ะพี่น้อง ขนมจีนน้ำยาขิง
คุณครบ
อันนี้เป็นน้ำแจ่วขิง เออ
นี่นับ
แจ่วขิง สาวเดือนปั่นเด้อพี่น้องเด้อ ปั่นใส่ขิง ปรุงรสเหมือนซีฟู้ดล่ะพี่น้องจ๋า เคยกินบ่ เออ <laughs> ขนมจีนน้ำขิงบ่ สูตรเมืองเลยบ่พี่น้องจ๋า นี่เอาไปปั่น โอ้ย หอมค่ะ หอมขิง ป๊าด เป็นตาแซ่บแสบไส้เด้อพี่น้อง ป๊าด ทรมานไส้เจ้าของ เลิกงานมาพี่น้องเออ เมื่อยค่ะ มาบัดพี่น้องจ๋า มันเป็นนำบรรยากาศครึ้มแล้วค่ะพี่น้อง แดดบ่มี เมื่อกี้มีแดดอยู่ มาค่ะ ขนมจีนน้ำยาขิง ซาวกับแจ่ว ขนมจีนซะ แจ่วขิงซั่นดอก เออ ขนมจีนแจ่วขิงมาพี่น้องค่ะ ผัก เป็นผักคะน้าลวก ลูกก็กินอันขนมค่ะพี่น้องค่ะ พอเลิกงานมา <laughs> ลาวคิดฮอดข่อยก็เลย ลาวมาวนข่อย บ่ไปนำย่าพุ้น เออ มาจ้ะ แซ่บหลาย พักเบิดไปร้านไทยหัว ครับ ไม่ได้กินตั้งนานแล้ว ทำกินแต่หน้าหนาวพุ้นเนาะ แต่หิมะตก <laughs> แซ่บ บ่กล้าลุยมือแล้วค่ะ แสบมือ ใส่ส้อมใส่ซ้อน ผักกับสลัดเนี่ยจ้ะ เรื่องไหนขนาด ครับ แซ่บบ่ <coughs> แซ่บบ่ขนม
แซ่บบ่
ผักลวกก็มีบักถั่ว กาดขาว คะน้า ต้องมีผักลวกค่ะ แซ่บ ห่วย ผึ้ง ตอดมือซะ ขนมจีนแจ่วขิงเด้อ สูตรเมืองหยังพี่น้อง เมืองเลยบ่ ทางเลยบ่ เผ็ด เผ็ดขิงทั้งเผ็ดบักพริก เผ็ด ฮ้อนพี่น้องเอ้ย ร้อนไหมคะ บอกพี่น้องว่าฮ้อนไหม ฮ้อน ฮ้อนจ้าบ่ เผ็ดแสบปากเลยบอก เผ็ดกระเทียมกับเผ็ดอันขิงนำ
Si
เผ็ดบักพริก
si มันเฮ็ดกินน้ำ et ben ใส่ตรงนี้
ครับ
Maman, ปิดไฟ
ปิดไฟ อย่าลูก
ไว้ตรงนี้
บ่ได้ล่ะเนาะลูก เอากระบังกล้องแม่จ้ะ เอา
Si มันหิวน้ำมันอยู่ตรงนี้
จ้า ขอบคุณค่ะ เป็นยันแม่หิวน้ำ มาเด้อจ้ะ แซ่บแซ่บ <laughs> แรกว่า เสียงรถ แรกว่าจะเฮ็ดขนมจีนซาวปลาร้าว่าซั่น คิดอยากอันแจ่วขิง เฮ้ย เป็นหนังสือกล่องอะพี่น้อง เป็นบรรยากาศยามค่ำ 5 โมงแล้ว ค่ำแบบที่มันมีขี้เมฆบังนะจ๊ะ ขี้เมฆบังตะเว็น มันเกิดแห้งไปละ เค็ม เค็ม เผ็ด ครับ ทำจริงค่ะ อยากลุยมือยกยานแสบ ผักกันจองลวกเนาะ เผ็ดพี่น้อง โอ้ เผ็ดตาแจ้งส่วงวะส่วงวะ เผ็ดคักอีหลีจ้ะ แต่ขิงกับเผ็ดเลยเนาะใส่บักพริกอีกว้าย แดงใจวาย เมนูง่ายๆแซ่บเลยจ้ะ เลยบ่เคยกินลองเฮ็ดเบิ่งเลยจ้ะ ตำคือน้ำจิ้มซีฟู้ดเลยจ้ะแต่ว่าใส่ขิงลงไป แซ่บ ตำแจ่วคือน้ำจิ้มซีฟู้ด นี่เข้าใจเนาะจ้ะเนาะเราก็ใส่ขิงบัด เติมน้ำปลาร้าไป ผู้ใดมักก็บ่มักบ่มักก็บ่ต้องใส่ ก็ใส่น้ำปลาร้าด้วย ก็จะได้อรรถรส เนาะเนาะเนาะ ไม่เอาลูก ฉีดใส่ต้นไม้จ้ะ ต้นไม้ ขึ้นหน่อย ฮ้อนไปหน่อยเว้ย ได้เสือกลับ <laughs> ฮ้อนคือเมืองไทยเลยค่ะ อากาศ37 38ได้พี่น้องเอ้ย อีหลีเด้อจ้ะ ฝนตก หมดก็คือจะ ขี้เมฆก้อนบางไงเลยค่ะ ครึ้มแต่บ่ตก ที่ตกก็บ่ตกตกคือเหี่ยวมดแดง จมไปแล้ว ฝนบ่ตกมา 2 อาทิตย์แล้ว ฮ้อน เก็บถุงขนมหน่อยลูก <laughs> วางไว้ วางไว้มา มันปลิว
มามี้ ว่ามันไม่ได้ใส่ดอกไม้อะ
เอาไว้ ใส่หญ้าไปลูก ใส่ต้นหญ้า โอ้ย เผ็ด เผ็ดอีหลีจ้ะ หลงเป่า ตลกแท้ค่ะ พักเบรกกินน้ำก่อนพี่น้อง บ่เคยพักเบรกจักเทื่อ แสบปากแล้วเนาะ ปากนี่ฮ้อนไปแล้ว แซ่บ บ่เคยกินหยังเผ็ดปานนี้เด้พี่น้องเอ้ย ปากข่อยเบิร์นเบิดละ แต่มันแซ่บได้พี่น้อง มันเผ็ดนี่ห้ามบ่อยู่ ขออนุญาตเล็มเบิด ค่อยเล็มเนาะ บ่ไหว เผ็ด เอาละพี่น้องจ๋า ป๊าด นั่งเล็มจนปากโปปากบานพี่น้อง เผ็ดคักเผ็ดแน่ เผ็ดแบบว่าฮ้อนในปากไปเลยแม่จ้ะ บักพริกบ่เท่าใดข่อยว่า กระเทียมกับขิง ลิ้นห้อยเลยข่อย <laughs> แต่ว่าแซ่บพี่น้องเอ้ย นั่งเล็มบ่ไหวแล้วจ้ะ เอาสิกินเบิดบ่ไหวค่ะ ฮ้อนปาก เอาล่ะพี่น้อง มักคลิปนี้ของสาวเดือน สาวเดือนก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ทางยูทูบ <laughs> แล้วก็แฟนเพจนะคะ อิหยังล่ะลูก แฟนเพจนะคะ โอ้ย เผ็ด เผ็ดจนเว้าบ่ถืก ไปบ่ถืกค่ะพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าค่ะ อยู่ดีมีแฮงกันสุผู้สุคนเด้อจ้ะ ขาเจ้าของ สวัสดีจ้ะ